แขกของเรานะได้รับการชมที่เปลี่ยนบรรยากาศนิดหนึ่งนะครับ เรามาฟังเสียงเพลงเพราะๆจากโรงเรียน BaanKruHong นะครับสวัสดีครับผมครับเชิญเลย
ค่ะเชิญค่ะคุณครูเชิญค่ะ มอบเวทีตรงนี้ให้คุณครูสักระยะหนึ่งนะคะเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะเรียนท่านผู้ว่าค่ะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เดี๋ยวรับชมเพลงจากคุณครูก่อน เพลงนี้อาจจะคุ้นหูกันนิดนึง
ต่อจากนี้เราอย่าได้เจอกัน ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย เพราะรู้ดีว่าไม่มีความหมาย ถึงเจ็บเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเจอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจเอาความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เปลืองตัว อยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป จากนี้ที
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะจากสถาบัน BaanKruHong นะคะอำเภอทุ่งสงค่ะ
หากเจอกันก็ไม่ต้องมาทัก คนรักเก่าเขายังดีกว่าฉัน ทางที่ดีเราไม่ต้องเจอกัน เพราะว่าสิ่งนั้นฉันว่ามันไม่ควร ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเจอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจเอาความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เปลืองตัว อยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไป หาคนเก่า ส่วนตัวเรายังเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว อยากให้เธอลองมาเป็นได้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่เธอมีนั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว
กับผลงานเพลงเจ็บนิดเดียวนะคะแม่นิตยาบุญสูงเนินนะคะขับร้องโดยครูหงนะคะจากสถาบันดนตรี BaanKruHong นะคะ ก็ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูหงเองนะคะครูหงศิรินันท์รัตนบุรีจากสถาบันดนตรี BaanKruHong นะคะที่เปิดสอนขับร้องและเปียโนอยู่อำเภอทุ่งสงค่ะ และในชุดการแสดงถัดไปของ BaanKruHong นะคะจะเป็นการแสดงอะคูสติกนะคะโดยน้องไข่มุกนะคะและน้องจะมีการ cover โดยน้องอีกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเวลาเซตนักแสดงสักครู่นะคะ วันนี้ต้องเป็นกำลังใจให้น้องนะคะสายกีตาร์ค่ะแต่ใจสู้นะคะ คนนี้นะคะลูกท่านผอ.โรงพยาบาลนาบอนค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณหมอจอยค่ะ เดี๋ยวขอส่งเวทีให้กับน้องๆนะคะแล้วก็พบกับน้องฮาวานะคะคนนี้ต้องบอกแลนด์มาร์คเลยค่ะคุณแม่รวบรวมประชากรทุ่งสงอยู่ในกลุ่มกินอะไรดีทุ่งสงนะคะ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามมันมีค่าเท่าไร รู้เวลาที่เรา ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป ถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอจากไป นี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะเลย ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป นี้รู้ไหม มากแค่ไหน เธอ เธอ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอิสราพร ฟักนาค โรงเรียนตันติวัฒน์ค่ะ วันนี้หนูจะมาร้องเพลง สิ่งของ ฉันที่เคยโดนฉันร้ายมา ใจ เหมือนไม่มีคุณค่าใด เป็นของที่ไม่น่าสนใจ โดนเหวี่ยงทิ้งไป รักษ เท่าไรก็เหมือนเดิม ไร แม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างในบุบสลายจนเกิดจะคิดเยียวยา จนเมื่อฉันได้มาเจอกับเธอ คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกัน รักได้ทุกเรื่องที่ฉันเป็น รักไม่ว่าเป็นมาเช่นไร จากสิ่งของที่ไม่มีค่าอะไร แต่มาเป็นคนเดียวในใจของเธอ ฉันก็รู้ว่าโชคดีแค่ไหน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกัน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกัน คนอย่างฉันถูกโยน ทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล จากสิ่งของที่ไม่มีค่าอะไรได้มาเป็นคนเดียวในใจของเธอ ฉันจะมีชีวิตต่อจากนี้ เพื่อรักเธอ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยพวกเราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความรักช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันด้วยความรักเพื่อนของว่างไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะที่ว่างข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกับเพื่อนสีรวมเดินทางไปตามความฝันที่เราต่างมีต้องแยกย้ายกันไปถึงจุดหมายในสักวันหากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทเขาให้รู้ว่าจะยังเหมือนเดิมเพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน อาจจะมีบางครั้งที่เราไม่เข้าใจกัน แต่เราก็ยังรับฟังกันอยู่ อาจจะมีผิดพลั้งในความไม่รู้ แต่เราก็ยังไม่ทิ้งกันเพราะมิตรภาพไม่ใช่เรื่องบังเอิญแค่เราทุกคนได้มาร่วมทางเดินได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขแบ่งปันกันเพราะว่ารักที่เราผูกไว้ด้วยกันแม้วันหนึ่งต้องแยกย้ายกันไปขอให้แกเก็บฉันเอาไว้ในใจเพื่อนก็คือเพื่อนไม่ต้องมากเรื่องเพราะมิตรภาพคงอยู่ในสายเลือดหากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิทขอให้รู้ว่าจะยังเหมือนเดิมเพราะว่าเพื่อน กัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน ขอแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกันช่วงเวลาที่ดีฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกันช่วงเวลาไม่ดีขอให้รู้ว่าเธอยังมีฉันช่วงเวลาที่ดีฉันอยากมีเธออยู่ด้วยกันเธอจะยังสำคัญเสมอ เพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน พอแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกันเพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน พอแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน ทุกๆความสัมพันธ์ไม่มีวันจะลบเลือน เราคือเพื่อนกัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ อีกสักครั้งนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว เป็นการร่วมสมัยนะคะ จากรุ่นพี่ๆสู่เด็กยุคปัจจุบันนะคะ